รถ Pickup ขับสบายในราคาเบี้ยประกันชิลๆสำหรับยี่ห้อรถยนต์นะคะและเบี้ยประกันดูตามตารางนี้ได้เลยค่ะรถยนต์ Isuzu D-Max ค่ะ Toyota Hilux Mitsubishi Triton ค่ะ Nissan Navara Ford Ranger ค่ะถ้าเป็นเบี้ยรถส่วนบุคคลรับถึงอายุสูงสุด15 ปีค่ะทุนประกันอยู่ที่ 500,000 บาทเบี้ยเริ่มต้น 1,257 บาทต่อเดือนส่วนทุนประกัน 7.6 แสนบาทเบี้ยเริ่มต้น 1,629 บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะสำหรับรถยนต์ตอนครึ่งค่ะแล้วก็ตอนเดียวส่วนบุคคลค่ะรับสูงสุดที่อายุ 15 ปีทุน 500,000 บาทเบี้ยเริ่มต้นจะอยู่ที่ 1,303 บาทต่อเดือนทุน 7.6 แสนบาทเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 1,629 บาทต่อเดือนค่ะและถ้าเป็นรถสำหรับใช้เพื่อการพาณิชย์นะคะจะรับอยู่ที่ 2-7 ปีทุน 500,000 บาทเริ่มต้นเบี้ยนะคะจะอยู่ที่ 2,187 บาทต่อเดือนและทุน 800,000 บาทเบี้ยเริ่มต้นจะอยู่ที่ 2,374 บาทต่อเดือนค่ะ เบี้ยที่ได้กล่าวไปนะคะเป็นเบี้ยสำหรับการซ่อมอู่จากคุ้มภัยโตเกียวมารีนค่ะแต่ถ้าคุณมีรถแบบอื่นรุ่นอื่นนะคะและอยากซ่อมห้างหรือว่าในเงื่อนไขอื่นๆก็สามารถคลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือว่าพิมพ์สนใจให้เจ้าหน้าที่เราติดต่อกลับได้เลยค่ะ